สวัสดีครับผมโจ้ครับจากม้าเงินเพอร์เฟคครับผมวันนี้นะครับผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมผลงานของเราที่ตึก RS Tower นะครับผมอยู่ใจกลางรัชดาเลยนะครับ วันนี้ในส่วนของงานเนี่ยเป็นงานของออฟฟิศนะฮะเรามาทำการทำพื้นสวยๆให้ที่ออฟฟิศของลูกค้าของเรานะครับเดี๋ยวเราเยี่ยมชมกันเลยดีกว่าไป ก็เริ่มจากทางเดินเลยตั้งแต่หน้าประตูมาจนถึงนี่จนสุดนู่นเลยนะครับก็จะเป็นกระเบื้องยางลายไม้ทั้งหมดเลยเป็นกระเบื้องยางรุ่นทากาวนะฮะ ลูกค้าทำอยู่2แบบครับมีกระเบื้องยางทากาวลายไม้แล้วก็เป็นพรมแผ่นนะฮะเดี๋ยวพาไปดูกันครับ นี่ครับ ในส่วนแรกก็มีแวะไปหน้าห้องน้ำนิดนึงนะฮะเพราะว่าหน้าห้องน้ำก็จะเป็นกระเบื้องยางลายไม้เหมือนกันแล้วก็จบตรงตัวจบตรงขอบ ทางเข้าห้องน้ำเพื่อกั้นปิดกั้นถึงเขตสิ้นสุดกระเบื้องยางนะครับ แล้วก็ตามมาเลยครับ สังเกตสองข้างทางครับ ลูกค้าเลือกเป็นบัวยางสีเทานะฮะก็เราติดบัวให้ตลอดทั้งแนวเลย นี่ครับ ถึงจุดแล้วตรงนี้เป็นห้องโถง เป็นห้องโถงก็คือเป็นออฟฟิศที่นั่งรวมของลูกค้าลูกค้าก็ให้เปลี่ยนวัสดุเป็นพรมทันทีนะครับตามดีไซเนอร์แนะนำนะครับเนี่ยจะเป็นพรมสีเทานะครับขนาด 45 x 45 นะครับบริเวณทั้งเวิร์กนี้ก็จะเป็นพรมหมดเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นห้องต่างๆตามขอบเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องยางลายไม้เหมือนทางเดินนะครับ อย่างเช่นห้องนี้ อันนี้แต่ว่าของมันจะเยอะนิดนึงครับพอดียังไม่ได้เคลียร์เลยเอาอะไรรีบมาถ่ายก่อนเพราะเดี๋ยวถ้าลูกค้าทำงานแล้วอาจจะเข้ามาไม่ได้เลยขออนุญาตมาถ่ายก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งที่ใช้กระเบื้องยางลายไม้ทะลุมากับตรงนี้เลยฮะ นี่ก็อีกหนึ่งห้องนะครับที่เป็นโซนห้องที่ใช้กระเบื้องยางลายไม้เหมือนกัน พอทะลุมาในโซนของโถง ก็เป็นพรมอย่างที่ทุกท่านเห็นเมื่อกี้นี้นี่ครับพรมสีเทา นี่ก็จะเป็นกระเบื้องยางลายไม้ ทั้งหมดเลยนี่ห้องนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงห้องประชุมนี้ด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วในการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราก็ให้ลูกค้าได้ใช้งานกันแบบมีความสุขไปเลยกับพื้นสวยๆในห้องนี้นะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ฝากผลงานของม้าเงินเพอร์เฟคไว้ด้วยนะครับทุกท่านหากใครต้องการให้ประเมินราคาหรืออยากได้งานติดตั้งจากม้าเงินเพอร์เฟคนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาที่ไลน์แอดนี้เลยนะครับ หรือว่าอยากดูผลงานของเราหรือสินค้าของเราอยากจะเลือกซื้อเฉพาะสินค้าก็ได้ครับทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกชมใน Website นี้เลยครับ ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับพ่อม้าเงินบริการด้วยใจใส่ใจทุกตารางเมตรขอบคุณครับ